ร้อยสามเจ็ด
สามเจ็ดน้ำหนักโอเคไหมหรือว่ามันสูงไปหรือยังไง
อยากเพิ่มขึ้นอีกสักปอนด์
มากไปไหมไอ้นี่มากไปเลยน้อยไปสามเจ็ดนี่
อ๋อ ต้องอยากเพิ่มอยากเพิ่มแสดงว่าน้อยไป
แล้วแล้วไฟหน้าไฟหน้าเท่าไหร่ไฟหน้าจะต่อยเท่าไหร่
ร้อยสามแปดได้
สาม อ๋อสามแปด
ร้อยสามแปดก็ต้องขึ้นแล้วเออ
เอ่อสามแปดก็ต้องขึ้นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าวันนี้ทำท่าจะเหี่ยวเหมือนกันน่ะ
ทำได้
เออครับยกยกสี่ใช่ไหมดีนะที่เรามีบุญเก่าหรือป่ะ
อ่า
อ่
ครับไม่
ถ้าเรามี
า
ได้นับเสร็จเลย
บุญเก่าได้นับ
ไม่ได้นับเสร็จเลยนะ
ไม่นะครับ
อ่าอ่าตั้ง
มีบุญเก่า
เออ
ใจดีตั้งใจดี
เออ
เออ
อ่าอ่า
เนี่ยฮะ เอา
ครับ
แล้วพี่ดับเอ่อพ่อรันเขาบอกไงก่อนชกหน่อย
ก็ให้ระวังตัวหน่อย
บอกให้ระวังตัวโอ้นี่โอเคนะเอามีอะไรฝากถึงพ่อรันไหมเนี่ยเอาพ่อรัน
ครับ ครับ ขอบคุณที่เลี้ยงดูเป็นอย่างดี
เออ
ที่ support ครับ
เออไอไอไอลูกนับเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเราคิดว่าเรามันจะได้นับไหมจะได้นับไหมฮะ
น่าจะได้นะ
นะเพราะว่าเขาก็
เขาซีไปหมดแล้ว
เขาเทไปหลายก้าวเหมือนกันนะเออถ้าเกิดไม่ได้นับเนี่ยอืมบันบันไหม
ก็วันครับ
ใช่ไหมโชคดีนะ
ครับ
เออก็ประคองตัวมาได้ใช่ไหมชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เพิ่งมาชนะครั้งนี้
อ๋อยังยังเกิดเหรอแล้วล้างตาด้วยใช่ไหมงวดก่อนเนี่ยแพ้ไง
ครับผม แพ้หมดเลย
อ๋อแพ้หมดแรงงวดนี้เอาแรงมาจากไหน
ก็
เอ๊ะ
ซ้อมซ้อมมาดี
ซ้อมมา
ซ้อมมาดี
ซ้อมมาดี
เอ๊ะ
เอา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 ละครับล้างตาสำเร็จเนาะ
บัตรนักมวยไปคืนเขาดิเต็มไปหมดเลยอยู่บนโต๊ะอะ
อายุอะไรครับอายุ
ยี่สิบครับ
อยู่จังหวัดไหน
บัตรนัก
กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์บอกเล่าได้บอกละ
มวยอ่ะ
อันไหนครับ
บอกเล่าได้บอกบอกบ้านบ้านเขาได้บอกเอาเอาบอกพี่น้องชาวบ้านเขาได้เอาละเอาทั้งกาฬสินธุ์ทั้งสารคามเหนียว
ได้ได้ครับ ครับขอบใจที่.